สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้หมอชาติอยากเล่ามีเรื่องมาเล่าให้กับพี่น้องอสมทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ว่าเดือนตุลาคมนี้นะครับ พี่น้องอสมจะถูกหักฌกสกันคนละกี่บาทนะครับ ในที่ประชุมครั้งที่ 11/2563 นะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ 5 ตุลาคม 2563 เวลา 10 นาฬิกานะครับ ที่ประชุมของคณะกรรมการบริหารฌกส-อสมนะครับ ก็ได้รายงานว่าสมาชิกของเรา 750,000 กว่าคนแล้วนะครับ แล้วก็ มีรายงานอสมเสียชีวิต 388 คนนะครับ เท่ากับว่า เดือนตุลาคมนี้นะครับ อสมจะถูกหักเงินฌกส-อสม ท่านละ 194 บาทนะครับ แล้วก็ทายาทของ ผู้ที่เสียชีวิตจะได้รับเงินสงเคราะห์รายละ 375,000 บาทโดยประมาณ ครับพี่น้องครับจำนวนสมาชิกฌกส-อสมเราก็เพิ่มขึ้นนะครับ 26,000 กว่าคน นะครับ ก็เป็นอันที่ทราบแล้วนะครับว่าตุลาคมนี้ท่านจะ ถูกหักเงินเข้า สมาคมฌกส194 บาทนะครับ แล้วก็ทายาทผู้เสียชีวิตจะได้รับเงินสงเคราะห์ 375,000 บาท อย่าลืมนะครับพี่น้องอสมครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสมอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่หมอชาติจะนำมาเล่าให้ฟังในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ